เนาะ
ใครเป็นคนเลือกมันเป็นนายกวันนี้
จับฉลากได้
เออ
ก็ยินดีท่านแขกผู้มีเกียรติเข้าสู่บรรยากาศของวิลล่าคาเฟ่นะ
ไม่ใช่
พร้อมด้วยพลัง
ไม่ใช่
มันเหมือนนะ
ไม่มันทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเมื่อ 20 ปีที่แล้ว
ครับผม
เวทีคาเฟ่ก็จะเป็นแบบนี้
ประมาณนี้
นะฮะต้องบอกว่าขอบคุณ แลนด์มาร์ค
ครับผม
นี่นะครับที่จัดงานศูนย์รวมน้ำใจช่วยพี่น้องชาวใต้
ครับ
นะฮะจัดโดย สมาคม บันเทิง
ผู้สื่อข่าวบันเทิง
ผู้สื่อข่าวบันเทิง
นักข่าวบันเทิง
นักข่าวบันเทิง
นักข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
นะครับมันมี
ครับ
นะฮะ
ไล่ชมรมไล่คณะ
ครับผม
นะครับก็ตอนนี้รักษาการโดยพี่สุเทพแล้วก็
สุเทพประยูรพิทักษ์
ครับผม
คนละเทพฮะคนละเทพไปเลย
พี่เทพสุเทพคล้องใจ
ครับผม
อ๋อ
รักษาการนายกนะครับพร้อมด้วยอุปนายก
ครับผม ฮะ
พี่ปราโมท
ครับผม
พี่ปราโมท คนที่ตกเก้าอี้เมื่อกี้นี้ นะฮะ
พี่ปราโมทตกเก้าอี้
ขึ้นมาทำไมให้ตรงเนี้ยตกเก้าอี้ไปแล้วพี่ปราโมท
อ๋อนั้นอุปนายกอ่ะ
อ่า
ดีว่าอุปนายกยังตกเก้าอี้ นายกยังค้างอยู่ในห้องน้ำห้ามหลอดออกไม่เจอ
บ้าบอบ้าบอ
นะ
เออ
ถือว่าพวกเราเนี่ยวันนี้มาเนี่ยเราก็ได้ความสุขกลับไป
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีศิลปินมาอีกเยอะแยะมากมาย
ครับอาทิเช่น
อาจารย์สีเผือกคนด่านเกวียน
เด็กปั๊ม
เด็กปั๊มหรือปั๊มเด็กอะไรเนี่ย
เด็กปั๊ม
เด็กตาม
ชาวนาอะไร เสียงสวดคาถาภาษาบาลีในงานศพ
เพลงช้าพี่เพลงช้าเพลงช้าพี่ใจเย็น
แล้วก็นาทอมดันดี
พี่ท็อปดันดี
อ่า
โอ้เพลงดังเยอะมาก
แล้วก็ มิสเตอร์
ไมเคิลตัง
ไมเคิลตัง
ครับผม
อันนี้ต้นฉบับของก๊อปปี้
เออ
นี่ต้นฉบับเลย
เจ้าพ่
เจ้าพ่อก๊อปปี้
อก๊อปปี้ตัวจริงต้องไมเคิลตังส่วนในก๊อปปี้ตัว
ครับผม เมื่อสมัยก่อนเนี่ยก๊อปปี้ที่ผ่านไปว่าพวกซีดีเถื่อนอะไรเนี่ยมันก๊อปปี้คนเดียว
ไม่ใช่
ฮะ
ก๊อปปี้หมายความว่าก๊อปปี้ศิลปินดังๆใครจะดังมาพี่เบิร์ดธงชัยจะดังเสกโลโซแอดคาราบาว
อ๋อ ฮะ
นะครับดูในตัวไมเคิลตังคนเดียวจบ
ครับผม
ทุกกระบวนท่า
ถูกต้อง
ได้ทุกอย่าง
ส่วนก๊อปปี้คนอื่นไม่ใช่ของแถมว่ามาจากเซินเจิ้น ครับผม
อันนี้อะไรฮะ
ให้ทำไม
มีอะไรฮะ
อ๋อไม่เป็นไรแค่เขาดูเดี๋ยวศิลปินคนไหนมาก่อนก็ขึ้นก่อน
ครับผม
ครับผม
นะฮะเพราะว่าต้องไปออกจากวิลล่าก็ต้องเข้าพระรามเก้าไปฮอตแท็ก
ฮะ
ไม่มีเลยฮะ
ไป
ไม่มีนะฮะ
วิลล่าพระรามเก้าไม่มีแล้วนะฮะ
เจ้าของพระรามเก้ากับเจ้าของวิลล่าตอนนี้ตั้งคาเฟ่อยู่โรงอะไรเรียกอะไรนะนรก
ครับขอบคุณพี่ชายด้วยนะฮะพี่ประวิตรนะในหัวประวิตรนะครับ
ชั้น 8
ครับผมแล้วก็แจ้งไปนะท่านแขกผู้มีเกียรติที่จองโต๊ะไว้นะครับ
วันนี้ไม่ได้เจอกันนาน นะฮะ ครับผม
ถ้าท่านมานั่งเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้จ่ายค่าโต๊ะช่วยไปจ่ายค่าโต๊ะกันก่อนนะครับผม
เขาจ่ายแล้วจ่ายแล้วฮะจ่ายแล้ว
เรียบร้อย
ใช้เวลาเตรียมงานแค่ประมาณ 4-5 วัน
ครับ
คือตอนนี้คือเขาจองเต็มหมดแล้ว
ครับผม
จองเต็มหมดแล้ว
ตอนนี้ยังบริจาคได้ไหมครับพี่เล
ยังบริจาคได้อยู่นะฮะถ้าหากว่าใครจะร่วมบริจาคนะฮะเงินรายได้ทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
มอบให้กับพี่น้องชาวใต้ที่ประสบอุทกภัย
ครับผม
ครับ
อย่างถ้าเกิดผมจะบริจาคตอนนี้ผมก็บริจาคได้เลย
บริจาคได้เลย
ได้เลยครับ
ไอ้เอ๊ะไปเอาเช็คในกระเป๋าผมมาเขียนเช็คเงินสด
เท่าไหร่นายก
ไม่ขีดคอมแล้วก็ให้สมาคมกันเลยอยากได้เท่าไหร่ไปกรอกเอา
โอ้โห
แล้วในบัญชีมีตังค์ไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วเอาสิโอ๊ยไอ้หน้าแมวนี่
ก็เข้าไหลสดมันก็ต้องอวดร่ำอวดรวยกันหน่อย
ถามน้องๆน้องๆที่บอกเป็นพิธีกรเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม
ว่า
เป็น พิธีกรสาวๆสาวๆสวยๆทำไม
พิธีกรภาคสนาม ทำไมฮะ
บริจาคให้กับน้องเลย น่าสงสารน้อง
สงสารเรื่องอะไร
กางเกงก็นุ่งมาสั้นนิดเดียว
ขาดด้วย
กางเกงคงจะไม่มีตังค์ซื้อ
เขาเรียกเป็นแฟชั่น
เนี่ยขาดก็ลุกก็เล็กแบบมันขาดผิดที่นะด้วยขาดอีกตรงที่หนึ่งนะมึงก็
คิดอะไรอยู่พี่เล
รูปร่างแบบนี้น่าทำครอบครัวกูแตกแยกเหลือเกิน
ทำมาปากดีเมื่อกี้ทำห้ากาแฟ อวัยวะเพศแข็งเลย ทำเรื่องตึงตัง
ว่า
อ่ะยังไงก็แล้วแต่นะครับบรรยากาศสบายๆนะเอ้าดีนะ
ครับ
ครับผม
ใคร
ครับใครอ่ะ
นะ
ใคร
เฮ้ยวันดี
ผู้สื่อข่าวช่องเจ็ด
สวัสดีหัวหน้าสวัสดี
ใครอ่ะ
ผู้สื่อข่าวช่องเจ็ด
อ๋อ
วันดีครับ
อันนี้เป็นโต๊ะจองแล้วครับพี่เจเล
จองแล้วมากินเมื่อไหร่
ตี 4ครับ
โอ้ไอ้พ่อมากินเถอะ
โอ้
ให้แม่งมาเดินเบียร์ดิ
แต่พนักงานที่นี่โมโหนะบอกไปยังเจ้าของร้านด้วย
ทำไมอ่ะ
เรื่องอะไรครับ
มาครั้งแรกเลยนะฮะไม่เคยมาที่นี่
ครับผม
เรามาถึงก็ปวดท้องจะเข้าห้องน้ำไม่เลยมาจอดรถฝั่งนี้
ถูกต้อง
ครับ
รีบจะเข้าห้องน้ำห้องน้ำอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เดินมาจะทางขึ้นเนี่ยก็ถามน้องน้องโทษทีนะ ห้องน้ำไปทางไหน
น้องก็ตอบว่า
ไม่รู้หนูก็เพิ่งมาอยู่เลสอแสว่างเขาอะ
ถึงโป๊ะถึงจริงถ้าเป็นสมัยก่อนจะต้องมีถึงโป๊ะนะพี่โป๊ะ
ครับ เป็นอย่างนี้
เอาให้แบ็คเราไม่ได้มาเหรอ
ไม่ได้มาหลงขับรถหลง
เนี่ยแบ็คเราเนี่ยนายกเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกที
ไม่
ทำไม
ทำไม
เขาหลังอย่าไปบอกว่างานช่วย
อ่า
ถ้าบอกงานช่วยไอ้พวก backup ของเราเนี่ยแบ็คไม่ค่อยมา ถ้าบอกงานหาเนี่ยมันมาเต็มทีม
ไอ้ผมไม่เท่าไหร่
ฮะ
ไอ้คนติดต่อโน่นยืนที่คุมกล้องโน่น
ก็ไป
เวลาพูดงานช่วยทำไมต้องติดอ่างกับกูด้วยวะ
<laughs>
บะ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 
มันเป็นปกติครับเวลางานช่วย
บะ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  บะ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 วันที่17สมาคมมีตลกมาช่วยไหมพี่จะจับน้ำท่วม
สาธุขอให้มึงเป็นอย่างเขาบ้าง
ก็บอกว่าการกุศลเนี่ยบอกเราเลยนะครับ
ครับ
สมาคมตลกตอนนี้ถ้าเกิดใครมีการกุศลที่ไหนพี่น้องที่เดินทางมาจากภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีชุมพรภูเก็ตสงขลานั้น ใครเดินทางมาจากภาคใต้ถ้างานได้ตังค์ไม่ต้องโทรหาผมเลยครับ งานได้ตังค์ไม่ต้องโทรหาผมไม่ไป
จริงเหรอมึงจะทำอะไรมึงจะรับงานอะไรเนี่ยมึงปรึกษาด้วยนายก
อ้าวทำไมพี่
ปรึกษาผมบ้างดีว่าผมขอโทษลูกผมเรียนหนังสือต้องใช้ตังค์นะครับ
อ่า
คุณบอกงานช่วยงานช่วยอย่างเงี้ย แล้วจะเอาค่าเทอมที่ไหนให้ลูกกู
งานโทรศัพท์เครื่องนี้ก็ไม่ต้องใช้อีกแล้ว
ทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลย
โยนทิ้งไปเลย
โทรศัพท์เฮียอะไรแม่งโทรติดแต่งานช่วย พอกูเจอพวกนอจอเจอพวกกำนันเจอพวกคนมีตังค์เฮ้ยไอ้บ้าวันนั้นวันเกิดกูทำไมไม่มาวะ
เออ
พี่ได้โทรหาผมบอกกูโทรเท่าไหร่แม่งก็ไม่ติดโทรเท่าไหร่แม่งก็ไม่ติดดูที่ดวงมึงไม่ได้ตังค์
อ่า อ่า
อ้าว
พออีกต้องสามวัน มีงานช่วยที่บ้านก็
ครับ
แม่งปื๊ดเดียวติดเลยปื๊ดว่างไหมวะว่างมาช่วยกูหน่อย ชิบหายโทรศัพท์เฮียอะไรโทรติดแต่งานช่วย
แต่ผมบอกพี่น้องด้วยนะฮะ
ครับ
ถ้าใครจะไปเที่ยวภาคใต้ตอนนี้ไปได้เลยนะครับ
ปกติใช่ไหม
ปกติฮะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นยะลาปัตตานี
เหตุการณ์เป็นไงพี่
เหตุการณ์ปกติฮะตอนนี้ปกติเราเที่ยวได้ตาม
ปกติอะไรผมดูข่าวก็ยังมีวางระเบิดยิงกันทุกวัน
ก็นั่นแหละคือปกติ ถ้าหากไม่ยิงไม่วางระเบิดนั่นแหละผิดปกติ
จริงป่ะ
จริงแต่พวกเราไปอะสบายมึงไม่ต้อง
เออ
ตลก
กลัวตลกเขาไม่ทำอะไร
ตลกถึงจะตายเราก็ตายมียศ
ตายแบบไหน
ตายหมู่
โอ้โห
ไม่ไปด้วยแหละไม่ไปด้วย
กูขอตายเดียวๆเถอะโอ้ ยังมีชีวิตอยู่อีกเยอะ
ครับ
ครับผม
มาพูดถึงเรื่องเสียงเพลง
เสียงเพลงเป็นยังไง
เสียงเพลงเขาบอกว่าชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบคนนัก
เข้าก่อน
อีใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะเขานั่นเหมาะคิดกบฏอัปรักษ์ฟังเพลงเธอชื่นใจ ชอบเพลงประเภทไหน
ถ้าผมจะชอบเพลงผมคนเมืองกาญแต่ผมชอบเพลงภาคใต้
คนที่ไหนนะ
คนเมืองกาญ
คนเมืองกาญ
พี่คนที่ไหน
ผมคนอ่างทอง
คนอ่างทอง
ครับ
อ่างทองมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบเอ่ยชื่อปุ๊บคนดูแบบอ๋อนี่จริงว่าอยู่อ่างทอง
วัดเกตชัยโย หมู่บ้านกลอง
นี่อยู่อ่างทองอ่ะ
อยู่อ่างทองอยู่ป่าโมก
แล้วศิลปินล่ะศิลปินแบบเอ่ยชื่อแล้วคนรู้จัก
สอนรามน้ำเพชรพระเอกลิเกเด็ก
ตอนนี้เป็นหนุ่มแล้ว
เป็นหนุ่มแล้ว
ลิเกเงินล้าน
ลิเกเงินล้าน
สอนรามน้ำเพชรนี่อยู่อ่างทองอ่ะ
อยู่อ่างทองครับ
ก็มีคนเดียว
ชัยยามิชัย
อยู่อ่างทอง
สรพงษ์ชาตรี
นี่อ่างทอง
บับเลอของอินทรี
ใครบำเรอของอินทรี
โน้ตเชิญยิ้ม
โอ้ยนี่อยู่อ่างทองอ่ะ
อยู่อ่างทอง
โน้ตเชิญยิ้มนี่อยู่อ่างทอง ปากห้อยทั้งหมู่บ้านไหม
ปากห้อยแล้วไปเลียจิ๋มเมียมึงไม่อะไรเฮีย